โอเคนะครับ วันนี้เราจะได้มาดูนะครับเกี่ยวกับระบบนะครับจริงๆนะครับจากเครื่องยนต์จริงๆนะครับของเครื่องยนต์4จังหวะนะครับคืออย่างนี้นะครับง่ายๆเครื่องยนต์4จังหวะก็จะประกอบไปด้วย port ไอตรงนี้นะครับเรียกว่าลิ้นส่ง ID เข้ามาเนาะตรงนี้เรียกว่าลิ้น ID นะครับ ตรงนี้เป็นคาร์บูเรเตอร์สังเกตง่ายๆนะครับส่วนด้านไอเสียก็จะมีลิ้นไอเสียนะครับอันนี้เรียกว่าช่องทางไอเสียนะครับหรือท่อไอเสียเนาะออกมาตรงนี้นะครับ ทีนี้ด้านในก็จะมีกระบอกสูบนะครับด้านบนเล็กๆนี่นะครับเรียกว่านะ เรียกว่าอะไร ช่องเล็กๆที่อยู่เหนือหัวสูบเนี่ยตรงนี้ เรียกว่านะครับห้องเผาไหม้ นะครับพูดพร้อมกันห้องเผาไหม้
ห้องเผาไหม้
ห้องเผาไหม้นะครับ ส่วนระยะจากลูกสูบเลื่อนขึ้นสูงสุดจนถึงลูกสูบเลื่อนลงต่ำสุด เรียกว่าช่วงชักนะครับหรือเรียกว่าระยะ TDC ถึง BDC TDC คืออะไร
Top Dead Center
Top Dead Center หรือศูนย์ตาย BDC คือ Bottom นะครับ Bottom Dead Center หรือศูนย์ตาย ล่างนะครับเป็นจุดสมมุติไม่มีขีดไม่มีอะไรบอกทุกอย่างนะครับเป็นจุดสมมุติ ทีนี้ นะครับเราจะเริ่มต้นนะครับจังหวะนะครับ นะจากจังหวะดูดนะครับเวลาเราหมุนเนาะเหมือนใน Honda นะครับเหมือนในสื่อวิดีโอ Honda ทีนี้สังเกตนะครับเราไม่ต้องสังเกตตัวอื่น เราสังเกตตัวนี้อย่างเดียวนะครับสังเกตวาล์วไอเนี่ย ID นี่อย่างเดียว นะครับในช่วงจังหวะอัดนะครับเราจะหมุนนะครับโดยที่จะต้องหมุนด้านฝั่งจานไฟด้านนี้ด้านฝั่งจานไฟนะด้านซ้ายถ้าเราคล่อมเครื่องอยู่ด้านซ้ายนะครับ ส่วนด้านขวาเป็นด้านคลัตช์นะครับ เราหมุนด้านจานไฟเพราะนั้นจานไฟจะต้องหมุนตามเข็มหรือทวนเข็ม ทวนเข็มนาฬิกาหรือตามเข็มนาฬิกา ต้องทวนเข็มนะครับเราจะหมุนครับ เห็นไหมครับว่า ID เริ่มอัดนะครับ ID เริ่มกดลงนะครับ ID เริ่มกดลงนะครับให้มันดูไว้ให้มันดูไว้ ID เริ่มกดลงนะครับกดลงก็จะอยู่ในจังหวะ ดูดนะครับพอจากดูดแล้วมันจะเข้าสู่จังหวะ ดูดแล้วไป อัดนะครับ พอตรงนี้เริ่มคลายตัวเห็นไหมครับเริ่มคืนตัวละคืนตัวคือคืนอย่างนี้นะครับ ขึ้น คืนตัวจนปิดครับปิดสนิทลูกสูบเลื่อนถึงบนสุด บนสุดเห็นไหมฮะ ตรงนี้จะอยู่ในจังหวะอัดสุด นะครับตอนนี้วาล์ว ID ก็ขยับ เนี่ยกระเดื่องขยับนะ ไอเสียกระเดื่องก็ขยับแสดงว่าวาล์วทั้งสองข้างปิดสนิท ทีนี้เรามาดูชัดๆอีกครั้งครับถอยลงมา นะครับตอนที่ลูกสูบต่ำสุดนะครับ ต่ำสุดตรงนี้สิ้นสุดจังหวะการดูดนะครับ วาล์วสังเกตวาล์วไอเสียเอ้ยวาล์วโทษขออภัยวาล์วไอดีมันยังไม่ปิด ต้องขึ้นมาอีกลูกสูบขึ้นมาอีก44องศานะครับประมาณ44องศาวาล์วถึงจะทำการปิดนะครับลงส่วนนี้ยังไม่ปิดนะเพราะอะไรเพราะมันสูบแขนแล้วมันจะขึ้นไม่ได้ แล้วต้องให้ขึ้นได้หน่อยแล้วเพราะลดแรงต้านนะครับ นะเห็นไหม ตรงนี้ขึ้นมาถึงขั้นนี้ถึงจะปิดสนิทปิดสนิทคือขยับได้ กระเดื่องขยับได้หมุนต่อไป นะครับก่อนถึงส่วนเตบนเล็กน้อยประมาณ10องศา หัวเทียนนะครับซึ่งบรรจุอยู่ตรงนี้นะครับหัวเทียนบรรจุอยู่ตรงนี้นะครับเกิดการจุดประกายไฟ นะครับ ประกายไฟก็จะทำให้ในห้องเผาไหม้เนี่ยนะครับเชื้อเพลิงเกิดการลุกลามนะครับลุกลามนะครับด้วยความรวดเร็วนะครับเนื่องจากเครื่องยนต์มันหมุนเร็วนะ เลื่อนขึ้นเร็ว จนลูกสูบเลื่อนขึ้นสูงสุดนะครับเกิดการเผาไหม้เต็มพื้นที่ในห้องเผาไหม้ จึงเกิดแรงผลักดันนะครับจาก แก๊สจากการเผาไหม้เนี่ยนะครับเกิดการขยายตัวแก๊สจากการเผาไหม้เกิดการขยายตัวผลักดันให้ลูกสูบเลื่อนลงครับจังหวะนี้เรียกว่าจังหวะระเบิดหรือจังหวะกำลัง นะครับกำลังงานนะ ผลักดันให้ลูกสูบเลื่อนลงครับ เลื่อนลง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 ตูมเลื่อนลงนะ จากนั้นมาสังเกตอะไร สังเกตด้านวาล์วไอเสียนะครับ มันเลื่อนลงมาเรื่อยๆครับแต่ยังไม่สุดในปลายจังหวะอัดในปลายจังหวะระเบิดจะเกิดอะไรขึ้น ปลายจังหวะระเบิดเกิดอะไรขึ้น
ไอ้
ลิ้นอะไรเปิด
เสีย
เพื่อ
ระบายแรงดัน
ระบายแรงดันเยี่ยมมากครับเปิดแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมยังไม่สุดลงยังไม่สุดเนี่ย ไอเสียเนี่ยขยับแล้วนะสังเกตไอเสียตัวนี้นะขยับแล้วนะกดแล้วนะ จนลูกสูบเลื่อนลงสุดครับ ก็ยังเปิดอยู่ ระบายแรงดันแล้วเพราะอะไรเพราะถ้าไม่ระบายแรงดันลูกสูบจะขึ้นเคลื่อนที่ขึ้นในจังหวะ คายไม่ได้นะครับลูกสูบนะครับไปต่อด้วยแรงเหวี่ยงนะครับด้วยแรงเหวี่ยงนะครับการหมุนของล้อแม่เหล็ก นะครับ นะ เรียกว่าการหมุนของไฟวินทำให้เกิดการทำงานต่อเนื่องนะครับลูกสูบเลื่อนขึ้นครับ วาล์วไอเสียก็ยังเปิดอยู่ครับเปิดอยู่เรื่อยๆครับ จนลูกสูบเลื่อนขึ้นนะครับก่อนจะถึงข้างบนสุดแล้วนะครับก่อนถึง PDC นะครับไอเสียคืนตัวแล้วครับนะสังเกตไอเสียขึ้นเลยเนี่ยขึ้นเนี่ย นะคืนตัวแล้วขึ้นแล้วนะ ขึ้นพอไอเสียขึ้นปุ๊บสังเกตวาล์วไอดีครับ เนี่ยไอดีขยับนะไอเสียขึ้นนะดูอีกครั้งนะครับชัดๆนะสังเกตที่วาล์วนี่ นะไอเสียขึ้น ไอดีขยับจึ๊กตรงนี้จังหวะเรียกว่าจังหวะอะไร ถ้าเป็นจังหวะของวาล์วเรียกว่าจังหวะ overlap นะครับ วาล์วสองตัวนี้จะขยับไม่ได้ กระเดื่องกับวาล์วจะขยับไม่ได้นะครับจะไม่ให้ตัวทั้งสองข้างจะมีภาระทั้งไอดีไอเสีย นะครับทั้งสองข้างจะมีภาระทั้งไอดีและไอเสีย นะครับวาล์วจะขยับไม่ได้นะครับกระเดื่องวาล์วจะขยับไม่ได้ ตั้งได้ไหม ตัววาล์วสุดตั้งได้ไหม ไม่ได้นะครับตรงที่จานไฟตรงที่ล้อแม่เหล็ก mark T ก็จะตรงด้วย แต่ mark T ตรงจังหวะนี้ตั้งไม่ได้เพราะถ้าเป็นกลวัตในการทำงานจะอยู่ในจังหวะ จะอยู่ในจังหวะ จะอยู่ในจังหวะอะไร
Overlap
overlap เป็นจังหวะของวาล์ว ถ้ากลวัตการทำงานจะอยู่ในจังหวะอะไรดูดอัดระเบิดคายอยู่ในจังหวะอะไร จังหวะ
ขาดสุดครับ
คายสุดนะครับคายสุด พอจังหวะคายสุดเห็นไหมครับ วาล์วไอดีไอเสียเห็นไหมฮะ ไอเสียกำลังจะปิดสนิทไอดีเริ่มเปิดเพื่ออะไร เพื่อให้ไอดีบางส่วนนะครับเล็ดลอดเข้าไปกวาดไล่เอาไอเสียออกให้หมดเพื่อการทำงานที่มีประสิทธิภาพสูงสุดของเครื่องยนต์ นะครับแล้วก็จะเข้าจังหวะกลวัตการทำงานในจังหวะดูต่อไป ทีนี้นะครับลองหมุนลองไล่ นะครับสิ่งที่จะไล่ก็คือจากลูกสูบเลื่อนลงเลื่อนขึ้นนะครับจาก BTC สู่ TDC จาก TDC สู่ BTC อยู่ในจังหวะอะไรจังหวะที่หนึ่งนะ อันที่สองนะครับดูวาล์วเปิดปิดอย่างไร ในปลายจังหวะอะไรในต้นจังหวะอะไรที่มันปิด นะอย่างเช่น นะจังหวะดูเนี่ยวาล์วเปิดนะครับ ในจังหวะ นะครับเหลือบแลบมาทางด้าน นะครับของฝั่งของ จังหวะคายในกลวัตก่อน ใช่ไหมครับมันเปิดนะไอดีเปิดแล้วนะจังหวะคายในกลวัตก่อนเปิดมา5ก่อน5องศา นะครับไอดีจะมาปิดหลัง TDC นะครับเข้าไปในจังหวะดูดของจังหวะใหม่แล้วประมาณ10องศา นะครับเห็นไหมมันจะมีจังหวะแลบกันอยู่นะครับแลบเพราะอะไรก็บอกไปแล้วเพื่อกวาดไล่ให้ไอดีกวาดไล่เอาไอเสียออกไปนะครับเพราะมันเย็นนะครับไอเสียและความร้อนออกไปให้มันเย็นนะครับ เพราะไม่งั้นกระบอกสูบเนี่ยถ้ายังไม่เย็นภายในกระบอกสูบห้องของไหม้ยังไม่เย็นเนี่ยพอดูดเอาไอดีเข้าไปอีกครั้งนะครับอัดนิดเดียวระเบิดเลย ไม่ต้องมันก็คือเป็นการชิงจุด นะครับ ทีนี้นะครับดูจังหวะของวาล์วให้ดีดูการจุดระเบิดให้ดี ซึ่งจังหวะการจุดระเบิดเราจะต้องไล่ตามจังหวะนะครับ ของ กลวัตการทำงานก็คืออยู่ในปลายจังหวะอัดสุด ปลายจังหวะอัดสุดประมาณ10องศา นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะให้หมุนไล่ดู นะครับหมุนไล่ดูเนาะในเครื่องตัวนี้ในเครื่อง4จังหวะใครมีคำถามยกมือเครื่อง4จังหวะ ที่ฟังมายังไม่รู้เรื่องเลยครับอาจารย์เลยไม่รู้จะถามอะไรครับ ครับ
ปิดพัดลมได้ไหมครับ
ได้ไปเลย
มันเสียงดังครับ
ไม่ค่อยได้ยินเนาะ
ใช่ครับ
นึกว่าจะถาม ปิดพัดลมนะครับ
หนึ่งกลวัตการทำงานประกอบด้วยจังหวะอะไรบ้าง
การระเบิดใคร
ดูด อัด ระเบิดคาย แต่ในตำรา Honda เขาสอนให้ดูจังหวะ อัดก่อนเพราะอะไรเพราะเราจะได้รู้ นะครับ เรื่องของการตั้ง นะครับวาล์วตัวนี้นะครับคือเขาจะบอกว่าให้หมุนไปนะครับจนนะครับ ID คืนตัว นะ ID คืนตัวตัวนี้จะอยู่ในจังหวะอะไร นะถ้าหมุนต่อไปลูกสูบเลื่อนขึ้นสูงสุดก็อยู่ในจังหวะ อัดสุดนะครับนะ นี่นะตั้งวาล์วได้ไหม
ไม่ได้
อัดสุดเนี่ยขยับเนี่ยตั้งวาล์วได้ไหม
ไม่ได้
มีระยะห่างเนี่ย
ได้
ได้สิ แต่ถ้าในลักษณะกลับกัน ในจังหวะนี้เนี่ย มีภาระทั้งสองด้านตั้งได้ไหม
ไม่ได้
ตรงนี้อยู่ในจังหวะ
ท้ายสุด
ท้ายสุดจังหวะของวาล์วคือเป็นจังหวะ
overlap
overlap overlap คือ
ได้เราคุยกัน
พูดถึงไอเสียก่อน จำนะ พูดถึงไอเสียก่อนไอเสียกำลังจะปิดสนิทคือมันยกตัวขึ้นละเตรียมจะปิดสนิทละ อีกนิดเดียวจะปิดแล้ว กำลังจะปิดสนิทไม่ใช่กำลังปิดนี่ไม่ใช่นะ ถ้ากำลังปิดเนี่ยนะครับก็คือตัวเนี้ย เริ่มยกตัวคือกำลังปิด ไม่ใช่กำลังจะปิดสนิทถ้ากำลังจะปิดสนิทคือตรงนี้เนี่ยนิดเดียวเนี่ยนิดเดียวเนี่ยอีกนิดเดียวจะปิดละ ไอดีเริ่มเปิดนะดูนะดูนะไอดีเริ่มเปิดนะไอเสียยกตัวขึ้นไอดีกดจึ๊บ จบเลย ตรงนี้คือจังหวะนะครับ overlap เครื่องยนต์นะครับหนึ่งสูบเนี่ยมันดูยากคือดูไปก็ ให้ดูรู้แค่นั้นเองแต่ไม่เกี่ยวกับการเอาไปตั้งแต่ถ้าเป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับเขาจะดูจังหวะนะครับสูบ1 overlap สูบ4อัดสุด สูบที่อัดสุดเนี่ยตั้งได้ สูบ1นี่ตั้งไม่ได้ถ้าสูบ1สูบ4อัดสุดสูบ1ต้อง overlap สูบ4 overlap สูบ1อัดสุดตั้งสูบที่อัดสุดเท่านั้น ส่วนสูบ2สูบ3ขึ้นพร้อมกันก็จะเป็นถ้าสูบ2 overlap สูบ3อัดสุดสูบ3 overlap สูบ2อัดสุด นะครับสูบที่อัดสุดเท่านั้นที่ตั้งได้ นะครับ มันจะมีนิดหนึ่งครับถ้ามีตัวลดกำลังอัดอย่างเครื่องรุ่นนี้ไม่มีตัวลดกำลังอัด เวลาเราสตาร์ทเห็นไหมครับสตาร์ทยากหน่อย เวลาสตาร์ทพลาดพันเลิศหน่อยตีนไปขี้เปิดนะฮะยากเข้าไปพลึด เล่นนอกไปบั๊ก เขียวกันนะ เขียวกันนะใส่กางเกงขาสั้นเนี่ยนะใช่ไหมพวก CG อันนี้น่าจะเป็นเครื่อง CG นะครับ เขียวกันนะเพราะฉะนั้นมันไม่มีตัวลดกำลังอัดแต่ถ้าเป็นรุ่นเล็กๆอย่าง Honda Dream Honda C700 นันทิดา C900 Custom พวก C70 C65 C90 อะไรพวกเนี้ยมันจะมีตัวลดกำลังอัด เพราะฉะนั้นเวลาเราตั้งวาล์วเนี่ยเราหมุนคืนไม่ได้ เช่นหมุนไปแล้วจึ๊บเลยจากคืนนี้เรียบร้อยเลย วาล์วไอเสียเนี่ยจะชิดทันทีลิ้น นะฮะกลไกของไอ้ลูกเบี้ยวนะครับในการกดเพื่อลดกำลังอัดจะเริ่มทำงานทันที เพราะฉะนั้นถ้าตั้งไปเราจะไม่ได้ค่าที่กำหนด ก็คือไอเดียมันปกติขยับได้ แต่ไอเสียนี่ชิดเลยนะครับ กดอยู่ ทีนี้ก็ไม่รู้แล้วครับ มือใหม่ซ้ำหายอย่างวะไอดีโอไอเสียชิดแต่ไอเสียยันไอเสียยันถามว่าไอเสียยันจริงๆไปตั้งห่างพอสตาร์ทก็ดังหลักหลักหลักเลย นะครับ ทีนี้ครูจะให้ไล่นะครับ นะจังหวะดูดอัดระเบิดคายโดยที่จะไล่นะครับ จังหวะแรกที่เราจะไล่เนี่ยก็คือช่วงนี้ครับ ID คืนตัว ให้สังเกตที่ไหน ให้ไปสังเกตลูกสูบลูกสูบขึ้นสุดอยู่ในจังหวะ
ระเบิด
อัดนะครับ อัดสุด นะครับ หัวเทียนเริ่มจุดประกายไฟยังไม่ใช่จังหวะระเบิดนะครับ อยู่ในปลายจังหวะอัด แต่จะเข้าสู่ภาวะการจุดระเบิดจริงๆ เมื่อลูกสูบเลื่อนขึ้นสูงสุด นะครับ เกิดการลุกลามของก๊าซ ID ทั้งหมดแล้วนะครับ เต็มพื้นที่แล้ว จึงเข้าสู่ จังหวะระเบิดเต็มตัว เพราะอะไรถึงต้องจุดก่อน เพราะถ้าไม่จุดก่อน มันจะระเบิดไม่ทันครับ มันจะเผาไหม้ไม่ทัน นะครับ หรือเรียกว่าจุดไล่หลัง ก็จะทำให้เกิดเขาเรียกว่าอะไร เครื่องยนต์ไม่มีกำลัง นะครับ ซึ่งจะมีตัวนี้ครับ ที่จริงแล้วมันจะต้องมีกาวนาตัวนี้ นะครับ กาวนามาจากคำว่า governor นะครับ ในภาษาอังกฤษเรียกว่าแรงเหวี่ยงตุ้มแรงเหวี่ยงหนีศูนย์กลาง ก็จะเร่งการจุดระเบิด ถ้าเป็นเครื่องยนต์เบนซิน จะเร่งที่ระบบไฟจุดระเบิด ถ้าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลจะเร่งที่ปั๊มเพื่อทำให้การฉีดล่วงหน้าเกิดขึ้น ถ้าเป็นนะครับเครื่องเบนซินจะเร่งที่ไฟครับเพื่อให้การจุดระเบิดล่วงหน้า เพิ่มขึ้น ยิ่งเร่งยิ่งจุดล่วงหน้า นะครับ ถ้าเบนซินเนี่ยยิ่งเร่งยิ่งจุดประกายไฟล่วงหน้า ถ้าเป็นดีเซลยิ่งเร่งยิ่งฉีดขึ้นเร็ว ก็จะเกิดการ จุดระเบิดได้เร็วขึ้นนะครับ ตามรอบของเครื่องยนต์ ทีนี้ดูตรงนี้ก็นับเลยนะครับ ตัวนี้เป็นจังหวะอัดสุดนะครับ เห็นไหม วาล์วขยับ นะฮะกระเดื่องวาล์วขยับตั้งได้ละ จับดูตั้งได้ ต่อไปจังหวะอะไร
ระเบิด
นี่วาล์วเปิดหรือปิดหรือขยับได้เนี่ยเปิดหรือปิด เปิดหรือปิด
ปิดปิด
ปิดนะครับ นี่ปิดสนิทเลยนะครับ วาล์วคืนตัวโดยสปริงนะครับ ปิดปุ๊บแน่นเลย นะพอหมุนต่อครับ จะเข้าสู่จังหวะ
ระเบิด
ระเบิดแล้วนะ ตอนนี้ระเบิดแล้วนะ ลงตึ๊ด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 ก่อนที่ลูกสูบจะเลื่อนลงสุดนะครับ ในปลาย จาก TDC ถึง BDC เนี่ย ประมาณ 48 องศา 47 48 องศา นะครับ วาล์วไอเสียนะครับ ก็จะเปิดก่อน นะ ลูกสูบยังไม่ทันลงสุดนะครับ เริ่มขยับเลยไหมขยับเลยไหม เก็บตัวนี้ขยับแล้วนะ ขยับเพื่ออะไร นะครับเพราะเปิดเพื่อระบายแรงดัน หมุนต่อไปครับ วาล์วไอเสียก็จะเปิดต่อไปครับลูกสูบเลื่อนขึ้นครับ ก็จะอยู่ในจังหวะ จาก BDC สู่
จาก
TDC อยู่ในจังหวะ
อัด
ระเบิดแล้วต้อง
อัด
ระเบิดแล้วต้อง
คาย
คายดิ โทษนะครับถ้าเป็นภาษาถ้าเป็นมนุษย์กินแล้วใช่ไหม ดูนี่คือกินใช่ไหมครับนะ อัดเนี่ย อัดกับระเบิดเนี่ยอยู่ในถ้าเราเทียบเป็นมนุษย์ก็คือจังหวะเผาผลาญพลังงาน นะครับสุดท้ายคายครับ คายครับ คายครับหมุนขึ้นเรื่อยๆครับ ID ยังไม่เปิดนะครับช่วงนี้นะครับไอเสียยังเปิดอยู่นะครับตอนนี้ไอเสียเริ่มคืนตัวครับคืนตัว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 ก่อนถึง นะครับ TDC ครับในปลายจังหวะคายสุดเนี่ย นะครับไอเสียจะกดนิดนึงครับจึ๊บ เข้าสู่ จังหวะคายสุดแล้วตอนนี้ ID เปิดก่อน TDC นะครับนะประมาณ5องศา ไอเสียยังไม่ปิดไอเสียจะเปิดหลังที่ลูกสูบเลื่อนลงนิดนึง เพื่อที่จะเอา ID นะครับที่เข้ามาในส่วนแรกเนี่ยกวาดไล่เอาความร้อนและไอเสียที่คงค้างออกไป เพื่อป้องกันการชิงจุดระเบิด การชิงจุดระเบิดนะครับ นะคือการนะครับ หรือเรียกว่าสภาวะเครื่องน็อกนะครับเครื่องน็อกก็คือการชิงการจุดระเบิดหรือเรียกว่าการจุดระเบิดที่ไม่พึงประสงค์ ไม่ตามจังหวะมาก่อนนะ มันไม่พอดีอ่ะถูกไหม มันก็จะไม่เกิดกำลังงานเกิดขึ้นหรืออาจจะเกิดการต้านทานการหมุนไปด้วยซ้ำ นะครับแล้วก็เข้าสู่กลวัตใหม่ครับไปเรื่อยๆครับนะ จากคายสุดก็ไปดูดใหม่ครับไอเสียไอดีกดละนะครับดูดอัดระเบิดคายต่อเนื่องกันไปไม่มีที่สิ้นสุดจนกว่านะครับเราจะดับเครื่องยนต์หรือน้ำมันจะหมด คำถามใครมีคำถามตรงนี้ การหมุนเครื่องนะครับมีอยู่ 2-3 ประการประการที่ 1 ให้ดูว่านะครับเครื่องยนต์เนี่ยนะครับลูกสูบเนี่ยเลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลงแล้วเลื่อนจาก TDC นะครับลงไปหา BDC หรือ TDC BDC ขึ้นไปหา TDC เสร็จแล้วดูจังหวะ จากนั้นดูการทำงานของวาล์วให้สัมพันธ์กัน และอย่าลืมครับปลายจังหวะอัด พอขึ้นถึงปลายจะขึ้นถึงอัดสุดเนี่ย นะครับประมาณ10องศานะครับสิ่งที่เราจะไม่เห็นอย่างเดียวคือประกายไฟที่เขี้ยวหัวเทียนเพราะมันไม่ได้แสดงให้เราเห็น ถูกไหม เพราะฉะนั้นก็ต้องรู้เอาว่ามันมีเกิดขึ้นจริง แล้วลองหมุนดูครับแล้วก็จะได้ความเป็นจริงของการทำงานของเครื่องยนต์ นะซึ่งเราดูมาหลายวันเนี่ยนะครับพอครูถาม เป็นไง เริ่มเหลียวหัวหน้ากันแล้ว ไม่มีเสียงตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียก อ้าวหมุนดูนะครับ วิดีโอ ครับผม